ในสัปดาห์นี้นะครับ โลกเรากำลังเจอกับแรงกดดันที่มันซับซ้อนแล้วก็เชื่อมโยงกันไปหมดเลยครับ ทั้งเรื่องเทคโนโลยี เศรษฐกิจ การเมือง แล้วประเด็นคือทุกอย่างมันดันมาถึงจุดพีคพร้อม ๆ กันในสัปดาห์เดียวพอดีเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าปัจจัยเหล่านี้เนี่ยตั้งแต่เรื่อง AI ไปจนถึงกำแพงภาษี แล้วก็การตัดสินใจครั้งสำคัญของธนาคารกลางสหรัฐ มันกำลังก่อตัวขึ้นมาเป็นเหมือนหม้อความดันใบใหญ่ที่พร้อมจะส่งผลกระทบไปทั่วโลกยังไง
เอาละครับ มาเริ่มกันที่โจทย์ใหญ่เลยที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือที่เราเรียกกันว่า Fed เนี่ยกำลังเจออยู่เต็มๆเลยตอนนี้ก็คือ เขาต้องเลือกระหว่างการจ้างงานกับเงินเฟ้อครับ เป็นอะไรที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริง ๆ และการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยนะครับไม่ได้จบแค่ในอเมริกา แต่มันจะส่งผลสะเทือนไปทั่วโลกเลย
และที่มันยากขึ้นไปอีกเนี่ยก็เพราะว่า Fed เขามีสิ่งที่เรียกว่าภารกิจ สอง ด้าน หรือ dual mandate ค้ำคออยู่ตามกฎหมายครับ พูดง่ายๆคือ Fed มีหน้าที่ต้องพยายามทำให้ สอง อย่าง ที่มันสวนทางกันเนี่ยสมดุลให้ได้ นั่นก็คือทำให้คนมีงานทำมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องคุมราคาสินค้าไม่ให้พุ่งสูงเกินไป หรือก็คือคุมเงินเฟ้อนั่นแหละครับ แต่ดูจากสถานการณ์ล่าสุดแล้ว เหมือนว่าตอนนี้ Fed จะเอนเอียงไปทางฝั่งตัวเลขการจ้างงานที่ดูไม่ค่อยดีมากกว่า
แต่ว่าเรื่องราวเศรษฐกิจตอนนี้มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ เพราะมันมีตัวแปรสำคัญตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมา แล้วก็เข้ามาเปลี่ยนภาพรวมทั้งหมดเลย นั่นก็คือการเติบโตแบบก้าวกระโดดของปัญญาประดิษฐ์หรือ AI
สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้มันคืออะไร มันคือมูลค่าตลาดของหุ้นในดัชนี S&P ห้าร้อย ที่มาจากหุ้นที่เกี่ยวกับ AI ล้วนๆเลยนะครับ คือเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ ไม่น่าเชื่อจริง ๆ และตัวเลขมหาศาลขนาดนี้เนี่ย มันกำลังซ่อนอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆเอาไว้
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ การเติบโตแบบพุ่งทะยานของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี AI เนี่ย มันกำลังไปบดบังจุดอ่อนที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ในอุตสาหกรรมอื่น ๆ ของเศรษฐกิจอเมริกา พูดอีกอย่างก็คือ มันทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจดูดีกว่าความเป็นจริง แล้วพอเป็นแบบนี้ งานของ Fed ที่จะต้องตัดสินใจเรื่องนโยบายการเงินก็เลยยิ่งยากขึ้นไปอีกเป็นกองเลยครับ
พอพูดถึงเรื่อง AI เนี่ย เราจะเห็นเลยว่า สอง มหาอำนาจอย่างอเมริกากับจีน มีกลยุทธ์ที่ต่างกันคนละขั้วเลยครับ ฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาจะมาแนว go big คือทุ่มสุดตัว สร้าง Data Center ยักษ์ใหญ่ ใช้ชุดข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะหาได้เพื่อสร้างเทคโนโลยีที่ต้องล้ำสุด แต่อีกฝั่งหนึ่งจีนกลับเลือกแนวทางที่เน้นการใช้งานจริงมากกว่า คือเอาโมเดลที่มันดีพอใช้นี่แหละ มาปรับใช้เลย เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้เห็นผลทันที เป็น สอง แนวทางที่น่าสนใจแล้วก็น่าจับตาดูมากๆครับ
ทีนี้เราลองขยับมาดูภาพที่มันใหญ่ขึ้นอีกนิดหนึ่งว่าในเวทีโลกตอนนี้เนี่ยทั้งประเทศต่างๆ แล้วก็บริษัทใหญ่ ๆ เขากำลังปรับตัวกับแรงลมต้านทานเศรษฐกิจที่แต่ละคนก็เจอไม่เหมือนกันยังไงบ้าง เรื่องของสงครามการค้าเนี่ยความไม่แน่นอนมันยังสูงอยู่มากเลยครับ เหมือนอย่างที่ ซี อี โอ ของ UBS บอกไว้เลยว่า ผมไม่คิดว่าเราได้เห็นผลกระทบที่แท้จริงของกำแพงภาษีที่มีต่อเศรษฐกิจแล้ว ซึ่งมันก็แปลว่าของจริงอาจจะยังมาไม่ถึง โดยเฉพาะผลกระทบที่จะไปตกอยู่กับผู้บริโภคในอเมริกานั่นเอง แล้วเขาปรับตัวกันยังไงล่ะ ถ้าให้ดูตัวอย่างชัดๆเลยนะครับ ก็อย่างกัมพูชาที่เริ่มหันไปค้าขายกับเพื่อนบ้านในเอเชียมากขึ้น แล้วก็เปลี่ยนจากการส่งออกเสื้อผ้า มาเป็นสินค้าที่มันมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นแทน ส่วนในฝั่งบริษัทอย่าง Nissan ก็หันมาเน้นทำการตลาดรถยนต์ที่ผลิตในอเมริกาเอง เพราะมันไม่โดนภาษีไงครับ แล้วก็ไปหาแหล่งชิ้นส่วนใหม่ๆ เพื่อลดผลกระทบ ทั้งหมดนี้ก็คือการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของจริงเลย ตัดภาพมาที่จีนนะครับ ภายในประเทศเขาเองก็กำลังเจอปัญหาหนักที่เรียกว่า involution อยู่เหมือนกันครับ มันคือสภาวะที่ทุกคนแข่งกันแทบเป็นแทบตาย แต่สุดท้ายกลับไม่มีใครได้กำไรเพิ่มขึ้นเลย รัฐบาลจีนเลยต้องออกนโยบายที่เรียกว่า anti involution ออกมา เพื่อพยายามจะหยุดสงครามตัดราคา แล้วก็การผลิตสินค้าที่มันล้นตลาดเกินไป เพราะสิ่งเหล่านี้มันกำลังบีบให้กำไรบริษัทหายหมด แล้วก็เสี่ยงที่จะทำให้เกิดภาวะเงินฝืดด้วย แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นอยู่กับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ มันก็มีความเสี่ยงอีกรูปแบบหนึ่งโผล่ขึ้นมาครับ เป็นความเสี่ยงที่คาดเดายากกว่ามาก นั่นก็คือเงาของความรุนแรงทางการเมือง นั่นก็คือเหตุการณ์ที่น่าสลดใจครับ การสังหาร Charlie Kirk นักเคลื่อนไหวฝ่ายอนุรักษ์นิยมวัยแค่ สามสิบเอ็ด ปี ขณะที่เขากำลังพูดอยู่ในงานอีเวนต์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในรัฐยูทาห์ต้องบอกว่าเคิร์กเป็นผู้ก่อตั้งองค์กร Turning Point ยู เอส เอ แล้วก็เป็นคนที่มีอิทธิพลกับกลุ่มคนรุ่นใหม่มาก ๆ เลยครับ ทั้งฝั่งประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้ออกมาแถลงการถึงเรื่องนี้ครับ โดยมองว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราต้องยอมรับความจริงว่าความรุนแรงและการฆาตกรรม คือผลลัพธ์ที่น่าเศร้าของการที่เราไปป้ายสี คนที่คิดไม่เหมือนเรา ซึ่งก็สะท้อนมุมมองว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นผลพวงมาจากวาทกรรมทางการเมืองที่สร้างความเกลียดชังกัน และถ้าดูจากข้อมูลของแหล่งข่าวเนี่ย เหตุการณ์เนี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของรูปแบบความรุนแรงทางการเมืองที่ดูเหมือนจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆในอเมริกา อย่างที่เราเห็นในไทม์ไลน์นี้เลย ไม่ว่าจะเป็นความพยายามลอบสังหารทรัมป์ตอนที่ยังหาเสียงอยู่ การพุ่งเป้าโจมตีนักการเมืองพรรคเดโมแครต หรือแม้แต่เหตุลอบวางเพลิงบ้านพักผู้ว่าการรัฐเพนซิลเวเนีย เอาละครับ พอเราเอาทุกเรื่องที่ว่ามาทั้งเศรษฐกิจ เทคโนโลยี และก็การเมืองที่รุนแรงขึ้นเนี่ยมาต่อจิ๊กซอว์เข้าด้วยกัน เราก็จะเห็นภาพของโลกที่มันเต็มไปด้วยความเสี่ยงที่ซับซ้อน และก็เกี่ยวโยงกันไปหมด ซึ่งเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะรับมือกับมัน สรุปง่ายๆก็คือตอนนี้เรากำลังอยู่ในหม้อความดันใบใหญ่ที่มีแรงอัดสำคัญสำคัญอยู่ก็คือ หนึ่ง. การบูมของ AI ที่ทำให้สัญญาณทางเศรษฐกิจแบบเดิมๆมันเพี้ยนไปหมด สอง. การค้าโลกที่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าไปเพราะกำแพงภาษีกับการแข่งขันที่ดุเดือด สาม. ความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อที่ยังอยู่ ซึ่งรัฐบาลอาจจะอยากทำเป็นมองไม่เห็น และสุดท้ายความรุนแรงทางการเมืองที่กลายเป็นตัวแปรที่คาดเดาไม่ได้และพร้อมจะสั่นคลอนทุกอย่าง
และภาพทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆครับว่า ในโลกที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงที่มันเกี่ยวกันไปหมดแบบเนี้ย อะไรคือจุดบอดหรือว่า blind spot ตัวต่อไป ที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นในตอนนี้ แล้วมันจะโผล่มาในรูปแบบไหนกันแน่